สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ พบกับช่องวัวบ้านๆนะคะ วันนี้ก็พาทุกท่านมาเลี้ยงวัวอยู่บริเวณ ริมทางนะคะ ใกล้ๆทางรถไฟนะคะ แต่ว่า ก็ ต้องยืนเฝ้าตลอดนะคะ เพราะว่าตอนนี้ไม่ได้ผูกเชือกเขานะคะ ก็ปล่อยให้เขาเดินกิน ตามอัธยาศัยเขานะคะ ก็เพิ่งปล่อยออกตอน 4 โมงเย็นนะคะ เพราะว่า กินฟางในคอกแล้ว ตอนนี้หญ้ากำลังสวยนะคะ เขียวขจี วัวก็จะเลือกหญ้าหน่อยนะคะ ช่วงหน้าฝนเพราะว่า หญ้าเยอะนะคะ ก็วิธีการจัดการที่คอกก็คือพอปล่อยออกมาเราก็จะ ล่ามตัวที่ เป็นหัวหน้าทีมไว้ก่อนนะคะ ส่วนตัว พวกลูกๆวัยรุ่นพวกนี้ก็ต้องคอยยืน ดักเอานะคะ พอปีนี้ฝนค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็มาเร็วนะคะ ก็ทำให้มีหญ้า เยอะนะคะ ก็ตอนนี้หญ้าเกินพอแล้วนะคะ แต่ว่าค่อนข้างที่จะ ไปเลี้ยงยาก เพราะว่าหน้าฝนมันแฉะนะคะ ก็จะอาศัยช่วง เวลาประมาณนี้นะคะ ประมาณ4 โมง 5 โมงเย็น ปล่อยวัวให้เดินหากิน แต่ก็ไม่ได้ไปไกลมากนะคะ เพราะว่า ช่วงหน้าฝนแบบนี้ก็คือเวลาฝนฟ้า ตกนะคะ เราก็ต้องระมัดระวังด้วยเรื่องของฟ้าต่างๆนะคะ ถ้าเห็นตั้งเขามา เราอาจจะเห็นข่าว หลายๆช่องนะคะที่ออก ว่าฟ้าผ่าวัวตายยกคอกนะคะ บางทีเรื่องของการสร้างคอกก็เหมือนกันนะคะ ถ้ามันมี เขาเรียกว่า ตัววัสดุที่ นำไฟฟ้านะคะ ก็ส่วนมากเขาก็จะให้เลี่ยงนะคะ เพราะว่าก็ป้องกันไว้ส่วนหนึ่งป้องกันฟ้าลงนะคะ อย่างเช่นถ้าคอกที่เป็น ก็คือช่วงหน้าฝนนี้ พวกกระดิ่งนะคะ กระดิ่ง ที่เป็น สร้อยคอวัวนะคะ ที่มีโลหะอะไรต่างๆนะคะ ที่เป็นตัวนำไฟฟ้านะคะ ก็ควรงดแล้วก็ถอดออกก่อนนะคะ ก็ใส่เป็น สายสะพายเอาดีกว่านะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ เพราะว่า จะเห็นจากหลายๆคอกที่ เจอปัญหาฟ้าผ่าเนี่ยก็มาจากตัวกระดิ่งคอนะคะ ที่เป็นโลหะนะคะ แม้กระทั่งตัวที่เป็นขลุมที่มี โลหะ อยู่ด้วยนะคะ ก็เป็นปัจจัยเหมือนกันนะคะ ที่เสี่ยงจะโดนฟ้าผ่านะคะ ในช่วงหน้าฝนนะคะ ก็ฝากแจ้งเตือนพี่น้องชาววัวเรานะคะ ก็เรื่องเล็กๆน้อยๆนี่แหละค่ะ ที่บางทีเรามองข้ามไป มันก็อาจจะส่งผลเสีย ให้กับเรา อย่างมหาศาลนะคะ บางคอกนี้ผูกไว้ใกล้ๆกันนะคะ แล้วก็โดนฟ้าลงก็ยกคอกเลยนะคะ ก็ไม่อยากให้เกิดการสูญเสียนะคะ ก็ พยายามที่จะ เตือน พี่น้องชาววัวเราทุกๆคนทุกๆท่านเลยนะคะ ด้วยความหวังดีนะคะ เพราะว่า จาก ที่ เห็นในข่าวมันก็น่ากลัวเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งบางทีการที่จะให้วัวสวยอย่างวัวฟาร์มเขาเนี่ยเขาไม่ได้ผูกล่ามไว้กลางทุ่งนานะคะ พอ เขาให้เดินแป๊บๆเขาใส่สร้อยคอให้สวยได้ แต่ว่าพอเขาเดินแป๊บๆเขาก็เอาเข้าคอกนะคะ อยู่กับคอก ทีนี้มันก็ ไม่มีปัญหาพวกนี้แล้ว แต่ถ้าอยู่กลางแจ้งอะนะคะ ถ้ามีพวกกระดิ่งพวกนี้นะคะ ก็เป็นอันตรายเหมือนกันนะคะ ทั้งตัวเราเองแล้วก็วัวด้วย ก็ฝากเตือนพี่น้องชาววัวนะคะ ช่วงหน้าฝนเนี้ยก็คือถอดออกให้หมดก่อนนะคะ เพื่อป้องกันอันตรายจากฟ้านะคะ เพราะว่าอยู่ดีๆก็เปรี้ยงปร้างมาแบบนี้นะคะ มันก็ ตั้งตัวไม่ทัน ก็ทำให้เกิดการสูญเสียนะคะ บางทีทั้งเจ้าของทั้งวัวก็ เกิดการสูญเสียพร้อมกันเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ก็กลุ่มนี้ไม่ได้ล่ามนะคะ ไม่ได้ผูก เพราะว่าเป็นวัวรุ่นนะคะ ก็ ใส่สายสะพายก็จริงแต่ว่ายังไม่ได้ฝึก ใส่เชือกนะคะ ไม่ได้ฝึก ล่ามนะคะ ก็จะใช้เวลาประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงอะนะคะ ในการ เลี้ยงวัวของที่คอกนะคะ ในช่วงหน้าฝนก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ค่ะวัวเขาก็อาศัยตรงคันนาที่เป็นคันใหญ่ๆ หรือคันนาตรงไหนที่เขายังไม่ไถนะคะ ก็ หญ้าก็ขึ้นเยอะนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วงหน้าฝนนี้ก็คือพวกแมลง ทางช่องก็ทำคลิปไปแล้วก็มีพี่ๆหลายๆท่านก็ทักเข้ามาสอบถามนะคะว่าใช้ยาอะไรก็ ไปแจ้งกับร้านขายยาสัตว์ได้เลยนะคะว่าไซพลัสนะคะ ไซพลัส250 EC นะคะก็จะมีขวดเล็กขวดใหญ่นะคะราคาก็แตกต่างกันออกไปแต่ละร้านนะคะ ก็ขนาดปริมาณยาก็ ผสมตามอัตราส่วนนะคะแล้วก็ปริมาณที่เราจะใช้กับวัวเราจริงๆนะคะ ไม่ต้องผสมไว้เยอะนะคะก็ผสมเฉพาะจำนวนวัวเราอย่างที่คอกก็20 ซีซีต่อน้ำ 4-5 ลิตรนะคะก็ใช้กับวัว แล้วก็บริเวณคอกเนี่ยประมาณ วัว 17-18 ตัวนะคะก็พ่นทั่วถึงนะคะถามว่าได้ 100% ไหมไม่ได้บอกว่า 100% นะคะแต่ว่ามันก็ช่วยป้องกันได้เยอะดีกว่าเรามาจุดไฟนะคะมาจุดไฟแล้วก็จุดยากันยุงนะคะเพราะว่า ถ้าจุดไฟนะคะควันมันไปไม่ถึงมันก็ ไล่ไม่ได้อยู่ดีนะคะแต่ถ้าเราพ่นตามตัววัวแล้วก็ตามบริเวณคอกอย่างน้อยมันก็ลดปริมาณของพวกแมลงรบกวนพวกยุงพวกแมลงวันได้เยอะนะคะได้เยอะประมาณหนึ่งเลยนะคะ เพราะเนี่ยค่ะปกติจะ ยืนกินแบบนี้นิ่งไม่ได้นะคะเพราะว่าตัวนี้เราก็พ่นไป ทั้งนี้ทั้งนั้นยาจะออกฤทธิ์ได้นานหรือไม่ได้นานนะคะมันก็ไม่ได้มีปัจจัยกับ มันไม่ได้ปัจจัยว่า คุณสมบัติยาต้องดีอย่างเดียวนะคะทีนี้ถ้าเราพ่นปุ๊บ วัวตากฝนตากฝนทั้งวันอย่างเงี้ยยามันก็หลุดออกแล้วนะคะมันก็ทำให้เรามองว่าเอ๊ะมันไม่ได้ผลนะคะแต่ที่จริงอ่ะ ถ้าเราพ่นเสร็จแล้วนะคะถ้าไม่มีฝนมาไม่มีฝนมาไม่มี วัวไม่ได้เดินย่ำน้ำ พื้นที่น้ำท่วมสูงๆอ่ะนะคะก็ ยามก็อยู่ได้นานนะคะ 5-7 วันนะคะบางครั้งก็10 วันด้วยซ้ำไปนะคะเท่าที่ทางคอกใช้มาตลอดนะคะ นี่ค่ะวิ่งแล้ว วิ่งหาเพื่อน ค่ะก็เลี้ยงสลับสับเปลี่ยนกันไปนะคะก็ไม่มีสูตรสำเร็จอย่างที่บอกนะคะ พี่น้องเราชาววัวก็ ปรับเปลี่ยนตามฤดูกาลตามบริบทของพื้นที่แต่ละ โซนนะคะ ราคาวัวก็ไม่ไปไม่มายิ่งตกกว่าเดิมนะคะ แต่ก็ สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน เราชาววัวก็เลี้ยง อย่างน้อยเราก็ได้ขี้วัวใส่นาใส่ผักนะคะ ก็ทำไงได้นะคะ เรายึดอาชีพนี้แล้ว จะให้เราขายทิ้งแล้วก็เปลี่ยนอาชีพก็คงที่จะลำบากนะคะ อย่างน้อย ต่อให้มันตัวละ 4-5,000 ก็ยังเป็นเงินฝากเราอยู่นะคะ ก็สู้ๆต่อไปนะคะ ก็ดูแลกันต่อไปต่อให้ราคาวัวตกต่ำยังไง ยังไงเราก็หนีไม่พ้นเรื่องต้นทุนที่เราจะต้องดูแลวัวนะคะ แต่ว่าทำยังไงเราจะ ลดต้นทุนให้ได้มากที่สุดนะคะ นี่ค่ะพื้นที่ บริเวณเลี้ยงก็ แถวแถวคอกก็ค่อนข้างที่จะโชคดีนะคะ เพราะว่า มีพื้นที่ให้ได้ปล่อยเลี้ยง ตาม บริบท นะคะ แต่ว่าบางท่านนี่ก็คือไปไหนไม่ได้เลยนะคะ ก็ต้องอยู่กับคอกอย่างเดียว ก็ต้องหาหญ้าตัดหญ้า ให้ฟางนะคะ แล้วก็อาหารเสริมนะคะ แต่ถ้าเป็นไปได้นะคะ ถ้ามีวัวน้อยนะคะ ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อหัวอาหารหรืออาหารเสริมนะคะ แค่ให้ฟางแล้วก็ เราปลูกหญ้าแค่ เอาแค่เนเปียหรือไม่ก็ลูซี่อะค่ะ แค่แปลงเล็กๆอะค่ะ เราก็สามารถจัดการได้แล้ว หรือไม่ก็หญ้านายนะคะ ลองดูนะคะเผื่อท่านในที่ ประสบปัญหาพื้นที่คับแคบนะคะ พื้นที่ในการปล่อยเลี้ยงคับแคบนะคะ มันจะทำให้เรา สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่ต้อง วิ่งหาเกี่ยวหญ้านะคะ ก็นำมาฝากทุกท่านนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ